ใช่
อันนี้อันนี้หมายถึงใคร ทุกคน
น่าน่าจะหมายถึงปีกที่อันนี้เดียวตอนเนี้ยคือเต้นไหวแต่ว่าแต่รู้สึกเหมือนเลือดไม่ค่อยเดินแล้วตอนนี้แบบว่าตรงนี้มันจะติดติดหน่อยแล้วนะแบบ
มันเริ่มรัด
จริงมันเริ่มรัด
โอเค ก็ก่อนจากไปวันนี้ก็ขอ
เราก็ฝากผูกนะ
ฝากบูนะครับ ตอนบ่ายสองสี่สิบถึง
ประมาณสี่โมง
สี่โมงสิบนะครับผมแล้วเจอกัน
ก็ นานๆทีจะมีนะฮะ คิดว่าน่าจะเป็นโอกาสครั้งเดียวในการใส่อะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นก็รีบๆมาถ่ายกันนะครับทุกคน
ใช่ใช่
ครับผม
ถ่าย
โอเค
รูปไหมถ่ายรูปถ่ายรูปกันดีกว่าทุกคนถ่ายรูปเลยครับ ขอเรียนเชิญคุณประกาศสิทธิ์ผู้คิดค้นคอนเซปต์นี้ขึ้นมานะครับ
ครับ เย่อ่า เป็นแบบว่าปีกนะปีกปีกปีกน้อยๆปีกน้อยๆนะโอเคมา
หนึ่งสองครับ โอเคครับสักครู่นะครับ
มาเดี๋ยวเดี๋ยวขอเตรียมตัวกัน
นี่จัดปีกครับเดี๋ยวจัดปีก
โอเค พร้อมแล้วนะ พร้อมหรือยัง
อีกลูกครับหนึ่งสองสาม
โอเคครับ
เย้นี่นะครับ เสื้อชมพูจำไว้นะครับ คือคนคิดค้น
อ่ะเอามาพวกเรา terashi เซโนะ
เฮชิ
ขอบคุณครับ
ขอให้
ครับ
ขอให้ทุกคนน่ารักตลอดไป
แต่งหญิงยังไม่อายเท่านี้ อันนี้คืออายสุดในชีวิตแล้ว